ไลให้รักก็เจอลงมาติดติวยอก่อนกราบอาราธนา ลูกขอบูชา น้อมอัญเชิญราชครู ว่าปู่ใหญ่ ว่าพ่อ คุณดา ปากช่อง ลูกนี้ ก็แลมองสี่ห้ากุมภาขออัญเชิญกราบบรมครู ปู่นารอดว่ายอดตำรับ เชิญประทาน บรมครูสิบนิ้วยอ ลูกเอ๋ยกระทู บรมครูขอ เชิญมา ว่าปู่นาลายว่าปู่ตาไฟ ว่าปู่นาหัวเทียปู่ตา ว่าอยากมองหัวลูกแทน ทั่ว กราบอาราธนา กราบบรมครู ว่าปู่ตา ว่าเชิญมา สู่พิธีกราบประโยชน์ลูกอา ชุลี เชิญปู่ฤาษี เสด็จลงมา เชิญบรมครู มาปู่เจ้า ปู่ทรงเฝ้าทรัพย์ ประทับเทียมาลาชคูใหญ่ น้องเติมเชิญมา แห่งองค์แต่พอ ถวายวร มาปู ฤาษี ทุ่งสองห้อง ว่าลูกหมอ ขออัญเชิญที่ปู่พม่า นิมิตใหม่ละขอเทนะว่าผู้เสด็จขอ ว่าเชิญมา กราบพระนม ว่าลง มาคู ว่าปู่นารอดว่าทุ่งสองลูกเอ่ยครานว่าลูกแม่มอง ทุกสองห้อง ว่าอัญเชิญว่าปู่ตาไฟ ว่าเชิญมา ว่าปู่ ตาไฟ ว่าทุ่งสองห้อง ว่าลูกแลมอง ว่าเชิญปู่ซาสิบนิ้วประนมกราบอาราธนาสิบนิ้วสวรรคา ขออัญเชิญกราบประนมเชิญว่าปู่จ้าปู่นรอดเพิ่มสนิทว่าอยู่ที่ไหนสิบนิ้วยอกร ขอเชิญมาสิบนิ้วสวรรคา โร มาโค อีกทั้งยา ลุงนภา ปู่นารอดขออัญเชิญสิบนิ้วยอกรเหมือนผู้เจริญว่าโลกสัลเทพอ ว่าเชิญมา ว่าปู่นารอดเพิ่ม สิ่งเจ้าขา นานๆเจอกันทีนะปู่เพิ่มสิ่งจา อีกทั้ง ปู่รุ่งนภาจ้า อีกทั้งปู่นารอดนะครับไร่ลุง ย่า นะครับเรียกยากเลยเนาะต้องมารายงานตัวกันแล้วมั้ง
เรียกปู่ไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ ไงก็โปรดสังฆทานอภัยด้วยนะครับ ดอกน้อมองค์บรมครูปู่ฤาษี จะได้เทียบประทับนะการบัดนี้ได้เถิดพระเจ้าค่ะ สวัสดีต้อนรับแห่งองค์บรมครู ด้วยองค์อิมัสมิงสการะวัฒนัง มุนิพกมาลังภูชิตวามหาวานโอตมังพลังปูชายะ พระวัตุเมพระวัตุติ ดอกยอมแห่งองค์บรมครูปู่ฤาษีทั้งดวงแม่ ด้วยโอมเตติเตติกุรุเทวานามามิ มหามุนีนาครนมัสการหังวัฏามิ ติโรกัสนะมหาฤาษี อิติสีนามุนีมหาตมะฤรือ อัญชนะปัตอัญชุลีวิญญาณังครุอาจาริยัง อิหิเอคามาเทมาโส นอบน้อมให้องค์บรมครูปู่ฤาษีนารอด นอบน้อมให้องค์บรมครูปู่ฤาษีนารายณ์ นอบน้อมให้องค์บรมครูปู่ฤาษีตาไฟ นอบน้อม องค์บรมครูปู่ฤาษีตาวัว อีกทั้งปู่จอทองจอเงินจอพวกปู่ทรงเฝ้าทรัพย์ สมิงกุลสมิงจันทร์สมิงพายพระฤาษีตาแพะบรมครูพ่อใหญ่แห่งปันไหลให้เรา เมื่อยังองค์บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108เป็นเกียรติประทีปมณฑลสถานแห่งพิธีการ ยกประหัตถ์ประทานพรณ กาลบัดนี้ ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
เกษียณแล้วสบายแล้วเกษียณแล้ว
ทุกคน